ขับรถออกมาได้ประมาณนั้น
สวัสดีจ้
เกียร์ไอ้ตรง
สิบโลละพี่เนาะจอดนอนเลย
า บ่
แม่นครับบ่ไหวแฮง
พากันเว้าอยู่ไอ้วัดอันเราก็โทรมาเนาะ
ครับ
เอาคือว่าไอ้โอมสิมาเออเขาสิตามมานำดากดอกว่าซั่นคือบ่เห็นวี่แววสอดจักเทื่อ
พวกผมขี่รถออกมาได้นิดเดียว นอนคือกันบ่ไหว
บ่ไหว
ง่วง
ถ้าดูก่อนคือไม่ไป
ง่วง จอดอยู่ปั๊มนอนเลย
เอาก็เพิ่นว่าโอเคโอเคตามไปว่าซั่น
หมู่ผมบ่มีคำว่าดูก่อน
นอนก่อน
ทำทำงานจั่งซี้บ่บ่มีความคิดว่าสิไปนั่งหรือว่าไปอิหยังซั้นเลยครับ เวลาว่างคือต้องไปพักไปนอนอย่างเดียว
ขออย่าให้ฝนตกเลยเดี๋ยวน้อง
แม่นแต่ว่าคืออันนี้ยังได้นอนเอาแรงอยู่เด้ก็เลยเออบ่แล้วอีกอย่างน้องมันมานำมันตั้งใจสิมาเที่ยวก็เลยว่าเออเอาไปก็ไป
ผมเอาอั่นบ่ไหวคักหลายกับพี่จูได้จอดนอนปั๊มตื่นบ่ายโมงครับ มื้อใด เอ้า
ป๊า
มื้อคืนนี่จอดนอนปั๊มมันมาฮอดปั๊มประมาณหกโมงนี่ล่ะเจ็ดโมง
แต่ว่าไคอยู่อากาศมันบ่ค่อยร้อน
ก็เลยจอดนอนฮอด แดดแดดเลย แดดก็ร้อน
แม่นจอดนอนแล้วแดด
บ่ายโมงจั่งค่อย
สตาร์ตนอนเลยแม่นบ่
บ่ายแม่นครับบ่ายโมงจั่งค่อยขี่ออกมาพี่
ป๊าดสตาร์ตนอน
แต่นอนแบบบ่รู้เรื่องเลยหลับสนิท
มันอันนี้มันเมื่อยมันนี่เนาะ
ในรถแบบให้นอนลงจมไหมให้นอนเลยไปเลย
แม่นพี่เมื่อยคือนอนเมื่อยเลยครับแต่ก็กลับมาก็ต้องนอน
เดี๋ยว
แสดงว่าผู้เป่าคนคุณทองไปนี่ก็คุณจะได้เป็นนี้คือกัน
สบายแล้ว
ที่แรกว่าสิไปจอดหม้องข้างถนนแต่ว่ามันอันนี้พื้นที่มันน้อย
โอ้จอดนี่ล่ะผมว่า
เดี๋ยวก็มาตีกันเตลอดเอียก
โอเคกว่า
เราล้างเราล้างไม่ที่เราล้างไม่ที่ก็เละแห้ง
ไอ้จอดทางตรงนั้นน่ะ
อีกแล้วติ
อ๋อ
งานข้างหลังมันประมาณ
โอ้ยเละแล้วเข้าไป
วันนี้งดใส่รองเท้าขาวนะครับ
เออ
มันจืด
บอกพี่ฉันลงเอาเกือบบูทใหม่ก่อน โอ้ย
เออ
ตรงกับสิเป็นน้ำใหม่ตัวบัดนี้ปรับตรงก่อน
เกือบบูดล่ม
เตรียมพร้อม
นี่คือเกียร์ชอบนะครับ
ผมผม เรื่องร่มกระบวน
ทางรุ่นอยู่โอ้ยย้านบ่ได้เล่นมากรุงเทพก็จอบแต่ถ้าอั่นฝนตกย้านแต่งาน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เพราะว่ามันอันนี้เนาะมากรุงเทพมันก็บ่ได้นานเล่น
แต่ว่าฝนตกแรงบางทีอั่นออกจากค่ำมาตกแรงแรง
ปกติมากรุงเทพบ่ค่อยตกเดะ
เข้ามาช่วงหน้าฝนเขาพายุพอดีวะ
เดี๋ยวเจอบักร้อยน้ำเลยเดี๋ยวต้อง
ข่อยว่าถ้ามื้อนี้ข่อยบ่ได้เรียนข่อยจะไปเบิ่งระเบียบข่อยว่า
เดี๋ยวใส่
ระเบียบเรียนอยู่ไสมื้อนี้
สวนรถไฟน่ะบ่
ถ้าจะว่าเจ้าจัด หม้องเดียวกันเลยแม่นบ่
ครูกับประถมน่ะบ่
เออเออเห็นว่าซั้น
ว่าจัดว่าตั้งหม้องเดียวกันบ่ได้ว่าซั้นสถานที่แคบ
เออก็บอกคิดคือเก่า
แต่ก็สิอยู่ใกล้ๆกันนั่นล่ะ
เชื่อตูไปไหนกูอยากกินน้ำจัง
มื้อนี้เล่นเด็กว่าเป็นหยังครับมาตั้งแต่ฝนบ่ตก มื้อใดมื้อใดก็เหยียบแล้วขี้ตม
<laughs>
ฝนแต่ขี้ตมใส่อันหม้องอยู่เจ้าของ
เมื่อวานนี่แฮ่งคักตั่ว
แม่นพี่
นั่งใส่น้ำอยู่
ปีที่แล้วผมก็ว่าฝนบ่ตกดู๋ปานนี้นะช่วงเปิดฤดูกาลใหม่ใหม่
มัน
ก็มีอยู่แต่ว่าหั้นบ่ได้
มันมาถูกช่วงถูกยามมันหรือเปล่า
แม่นครับ
เขามีบ่พ้อฝนมื้อเดียวเหมือนที่ว่าเล่นอยู่ไสนะครับอันที่ว่าเราเล่นน่ะครับนั่นล่ะมาพ้อฝนมื้อเดียวที่ว่าคนหลายๆน่ะ
ปีนี้ฝนดี แต่อั่นไปเจอแต่อยู่หมอชิตแล้วอั่นหว่างเปิดวงปีว่างหั้น ทางแคบๆบัดนี้หมอชิตโอ้ย
แต่ว่าหมอชิตไปปานใดบ่แตกปานนั้นเนาะได้เขยิบสังกะสีปานนั้น
แม่นครับคนหลาย
แต่ว่าคันเป็นจั่งซี้นี่ เขาก็ย้านมันตกมันหยังอิหยังจั่งซี้เนาะ ทั้งที่มันก็เซาแล้วล่ะ แต่ว่าแบบว่าเขาย้านมันตกมันหยังจั่งซี้เพิ่นก็บ่ได้มาบ่ได้นี่
แต่มาปีนี้บ่ค่อยได้เล่นพื้นปูนจั่งซี้
เออ
มีแต่พื้นตม
มีแต่พื้นตม
<laughs>
ไม่ได้สาปางเดียว สาปางเป็นเยอะ
บัดนี้นี่อั่นเอาเต็นท์ไปกางกันมีแต่รอยรถใหญ่ติเขาเอาของมาไว้บัดนี้ เละบัดนี้
เรียน
นี่ล่ะหม้องจอดรถก็สิอยู่ในนี้ล่ะ
เรียนครับ มาอาศัยปั๊มนี่แหละ
แม่น
มื้อเช้าพี่พากันนั่งฮอดจักโมงครับ
จักโมง แปดโมง เก้า แปดโมงกว่ามาฮอดหม้องพักเก้าโมง อืม แปดโมงกว่ากว่า
ของผมง่วงนอนจอดเลย <laughs> นอนเลย
ไปฮอดพู้นก็ตีสี่ตีห้า เพราะว่าขี่จากนู้นไปพู้นก็ชั่วโมงหนึ่งเนาะ
ครับ
แล้วก็จาก อั่น พัทยามานี่อีกชั่วโมงหนึ่ง
คือพี่ขึ้นทางด่วนมาบ่นี่
แม่คือทางด่วนมาก
ผมบ่ขึ้นจักด่านเลย
บ่
ตั้ง จี พี เอส เอาให้มันหลบทางด่วน
โอ้ อันนี้บอกไปไสก็แล่นขึ้นทางด่วนเลยอันนี้
มัน
อีพี่จี
มันมันบ่ไหวแหมอั่น
พี เอส มันจี พี เอส มันให้เราขึ้นขึ้นทางด่วน
มันตั้งได้พี่
แม่นบ่
แม่น อีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันก็สะดวกเราเนาะ
แม่นครับซั้นมันก็เร็วมันดีอยู่แต่ว่า
แม่น
แต่ว่าเราเสียค่าทางด่วน
มันหลาย
แม่นแม่น
อยู่
แหมมันหลายด่านแรงจน
คันแม่นเล่นอยู่ อั่น โซนกรุงเทพน่ะ โซนสมุทรปราการหรืออิหยังนี่ คันเป็นซุมแคทน่ะ แค่ค่าทางด่วนน่ะสองร้อยไปกลับเดะ
มื้อนั้นแหมพี่อั่น มื้องานเรา อั่น ยกเลิกมื้อฝนตกนั่นแหม ทั้งขี่หลงขี่หยังบัดทีนี้โอ้
เออ
ทางด่วนผมเจอหลายแรง
วนอยู่บัดนี้
สามร้อยกว่าบาท
จำได้ว่าทางด่วนแพงสุดจ่ายไป
ป๊า
มัน มันเหมือนกับอั่น
แปดสิบบาท
เราเลี้ยวผิดปึ๊บมันก็ไปเลยบัดทีนี้ก็วนใหม่อีก
แปดสิบบาทสองเที่ยว
เลี้ยว เลี้ยวผิดมันก็สิพาวนลง วนลงแล้วมันก็สิพาวนขึ้นไปอีก
แม่นครับ
มันก็จั่งได้เสียหลายปานนั้น
ก็เลยไปค้นหา อั่น YouTube แล้ววิธี อั่นการจับ
รถบัส
จี พี เอส แบบ อั่น
หลบทางด่วน
หลบทางด่วนจั่งค่อยรู้ โอ๊ย
พอลงปุ๊บ
ง่ายง่ายหนึ่งก็บ่รู้ซั้นดอกแต่กี้
มันให้เราขึ้นไป
แม่นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้บอก ยังบ่ ยังบ่เคยลองคือกันอันนี้
มีจุดสามจุดนั่นล่ะครับมันสิมีจุดสามจุดอยู่หม้อง
แบบประมาณว่า
อั่นระหว่าง
เสียค่าทางด่วน
อั่นตำแหน่งที่เรา อั่น เลือก
อ
มันสิมี
ืม
เสียมาอยู่สองร้อยกว่าบาท
ตัวเลือกอยู่ เออโอ๊ย แต่กี้ก็บ่รู้ซั้นดอกผม
สองร้อยเกือบสามร้อย
แต่
<laughs>
สามสี่ด่าน
มานี่ก็บ่ได้
แม่นด่านด่านเนี่ยก็เพิ่นว่าเราคิดไปเลยครับแปดสิบบาท
นั่นล่ะ แต่เจอด่านแรกก็
ด่านที่ด่านที่สองเจ็ดสิบห้าบาท
แพง
แม่นแม่นมันจะมีมันจะมีด่านหนึ่งอยู่แถว
ด่านที่สามเจ็ดสิบห้า
อั่น
ด่านสุดท้ายห้าบาท
ด่านสุดท้าย
แถวทางโซนพหลทางอิหยังนั่นแหละ ขึ้นด่านแรกแปดสิบบาทเด้อ
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กดตังค์
สวัสดีครับเนี่ยตอนนี้มาสุดโลกนะครั
ก็ยังเกาะระวังกดตังค์
บ น้องลบน้องลบยังไม่ได้มาเลยครับ
อ๋อนั่นเด้ธนาคารอิหยัง เอ ที เอ็ม อิหยัง
ซุเพิ่นพากันเฮ็ดอิหยังอันนั้นน่ะ
เล่นนำหมา
เล่นนำหมา โอ้
อ๋อมาจอดนี่ว่าเจอที่แรกว่าพากันกินข้าว
แต่ว่า
ร้านบ่เปิด
โอ้ย แม่หมาบ่นี่ แม่หมาบ่นี่ โอ้ คือตารักแท้ เฮ้อ อุ๊ย อุ๊ย อิ๋วคิดถึงมีตังเลย คิดถึงมีตังเลย โอ้ย หิว
แม่แม่เขานิสัยดีเด้
ว่ะ
คุณหนูมากถ้าลูกถ้าลูกตัวเองอะสวบแล้ว น้อง
นอนเสื้อขาว เพลงอีหยัง เฮาเฮาสิโดนอยู่บ่ เขาคือเปิดดังแท้ เพลงไหมวะอัดคลิปอยู่นี่เขาเปิดเพลงอีหยัง เพลงมาปิดนี่ก่อน สาวหนองคายว่าซั่นบ่
ไม่ติดหรอกสาวน้องคาย
บ่ ไป
มาลัยของเขาเขาฝากมา
อืม ก็สิได้จอดพ่อพ่อจอดรถใส่
ตรงนี้ปั๊มก็ปิดสามทุ่มนะ
เขาบ่ให้เราจอดเลยบ่
ใช่ปั๊มก็ปิดสามทุ่มนะ
อืม
ลองถามเขาดูเขาปิดสามทุ่มก็เปิดหกโมงเช้าเขาจะปิดเลย สามทุ่มเขาก็มาไล่ออกแล้วมั้ง
อ๋อก็ กั้นเลย
ใช่สามทุ่มเขามาไล่ออกแล้วมั้ง
อ๋อโอเค
ลองถามเขาดูก่อน
จ้าจ้า <coughs> เออดับก่อน เอาสำหรับพี่น้องจะใส่คลิปนี้แค่ขอฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่จ้า